สายยิงแอด Instagram เตรียมเฮบน InstagramReel เตรียมเปิดให้ยิงแอดได้แล้วนะครับ interestpro ระบบเจาะกลุ่มเป้าหมาย Facebook อัตโนมัติ ที่จะช่วยแสดงความสนใจที่ Facebook ซ่อนอยู่และหากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงสำหรับธุรกิจของคุณ โดยใช้ API ของ Facebook ในการค้นหา ช่วยลดต้นทุนค่าโฆษณามากกว่า 30% และเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.interestpro.co โฆษณา InstagramReel เตรียมขยายไปยังประเทศอื่น ๆ แล้ว หลังจากที่ InstagramReel ได้เปิดตัวในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียว และด้วยสไตล์ของ Facebook ที่เป็นเจ้าโซเชียลอยู่แล้ว ก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของโฆษณาเหมือนกับ TikTok ที่เราเลื่อนดูคลิปไปสักพักก็จะพบกับโฆษณาสำหรับตัวโฆษณาบน InstagramReel ครั้งแรกได้เปิดให้บริการเฉพาะประเทศอินเดีย บราซิล เยอรมนี และออสเตรเลียนะครับเมื่อเดือนที่แล้ว การขยายประเทศในการแสดงโฆษณาครั้งนี้ เป็นการสนับสนุนให้กับครีเอเตอร์ได้รับค่าตอบแทนจากการทำวิดีโอลงบน Reel นั่นเองสำหรับนักการตลาดนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่จะสามารถใช้ฟีเจอร์การโฆษณาผ่าน Reel ได้ เพราะการใช้งานของ Instagram Reels ก็ค่อนข้างเยอะมาก และได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยที่จะทำให้มีช่องทางในการโฆษณาธุรกิจได้เพิ่มมากขึ้น และได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆได้ดีกว่าเดิม ส่วนในอนาคตจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ